พระที่นั่งสองชั้นลักษณะคล้ายเก๋งจีนซึ่งสร้างติดต่อกับพระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์ภายในพระนครคีรีนี้คือพระที่นั่งปราโมทมหายสวรรค์ซึ่งประชุมพงศาวดารภาคที่ 25 กล่าวว่าพระที่นั่งปราโมทมหายสวรรค์เป็นที่ประทับชั้นล่างมีห้องโถง2ห้องชั้นบนมีห้องโถงและห้องบรรทม2ห้องซึ่งเชื่อมกันอยู่ เชื่อว่าห้องบรรทมด้านทิศเหนือเป็นห้องบรรทมของพระราชินีโดยพิจารณาจากลักษณะของห้องว่ามีลักษณะมิดชิดเหมาะสมในด้านการรักษาความปลอดภัยโดยเครื่องราชูปโภคคือเตียงบรรทมที่อยู่ในพระที่นั่งนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับเตียงบรรทมในพระที่นั่งวิมานเมฆ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน